เลิกงานมาไม่เมื่อยว่าสิกินข้าวแซ่บๆว่าซ่านครับผม เปิดเบิ่งหม้อข้าวแล้ว บ่อยากสิพาก <laughs> หุงข้าวแต่บ่ได้กดหม้อข้าวครับผม ลืมกดหม้อข้าว <laughs> โอ้ยจังครับผมมื้อนี้ ยังได้ใช้บริการมาม่าอยู่ครับผมสำหรับแลงนี้ก็ได้เนาะ <laughs> จัง หุงข้าวสูตรใดนี่ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดโอครับผมเลิกงาน5 โมง ว่าสิมากินข้าวกับผัดปลาดุกแซ่บๆว่าซั่นวะ ผัดปลาดุกเหลืออยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับผมเหลือจะได้คาบนึงนี่ล่ะ บัดนี้ มาฮอดว่าเบิ่งหม้อข้าวบัดนี้บ่ได้กดหม้อข้าวหุงข้าวซื่อ หุงข้าวแต่บ่ได้กด กดก่อนนะครับผมส่วนแนวกินแลงมื้อนี้ก็สิ ผัดมาม่ากินดอกนะครับผม <laughs> โอ้โอ้ก็บ่ได้เฮ็ดครับผมพี่น้อง FC ครับ สิเป็นบ้าตายแล้วซุมื้อนี้ เราสิให้เบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินครับผมว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงิน ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผมมื้อนี้วันที่ 10มื้อนี้วันที่25เดือน11ตอนนี้เวลา 5:30 น.นะครับผมอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 0.2048 ครับผม ถือคักนะครับผมผู้ใดสิมาก็ คิดให้ดีๆครับผมนี่ 0.2048 อัตราการแลกเปลี่ยนตอนนี้เวลา 5:30 น.วันที่25เดือน11 2025อันนี้เงิน 10,000 เยนแลกได้อยู่ 2,048 บาทนะครับผมถือคักนะครับผม เดี๋ยวสภาพอากาศครับผมเพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตกมื้อนี้ฝนตกดิมื้อนี้นะ สภาพอากาศตอนนี้8องศาผมนี่มื้ออื่นเช้าก็บ่หนาวปานใดดอกมื้ออื่นเช้าก็6องศาต่ำสุด5องศา6องศา ครับผมตอนนี้เมืองโตโยต้าจังหวัดไอจิ8องศาครับผม ก็เย็นๆกำลังพอดีแล้ววะนะครับผมคันบ่ลมมันก็บ่เย็นปานใดดอกครับมันลมแล้วมันก็ทรง หนาวครับผมโอ้ เงินเจ้าของหุงข้าวสูตรได้ปะคือสิฟ้าวแท้โอ้ยบ่ได้ฟ้าวอีหยังปานนั้นนะมื้อเช้านี้ก็ได้นี่ครับผมว่าจะกินกับผัดปลาดุกว่าซั่นเนี่ยผัดปลาดุกกินข้าวซุมกันแล้วมัน เดียวเบ้งไว้กินเจ้าของห่อไปกินโรงงาน มื้อนี้ก็เลย ผัดมาม่ากินก็ได้ปะนะครับผม ผัดมาม่าแซ่บๆ เดี๋ยวแนวกินแรงเดี๋ยวน้องห่อไปกินโรงงานเดี๋ยวค่อยเฮ็ด หิวข้าวแม่งดอกครับผมเดี๋ยวเฮ็ดเรากินข้าวกัน ซอสสิไปท่าข้าวสุกก็สิบ่ได้กินง่ายดอก <laughs> เคยเป็นบ่พี่น้อง FC เคยเป็นบ่ครับผมหุงข้าวแต่บ่ได้กดหม้อแล้วก็ผมบ่ได้เป็นแค่นี้แค่เดียวดิเป็นตลอดเด้ครับผมสมัยอยู่บ้านทางลาวเพิ่นก็ห่วยเอาการเดียอยู่ที่ผมก็ได้ เบิ่งนี่อันนี้ก็เอามาไว้นี่ไก่ก็เอาออกมาแช่ไว้นี่ครับผม เป็นบาปเป็นบ่ ลืมหน้าลืมหลังปันผู้เฒ่าแล้ววะ ง่ายๆผัดมาม่า ใส่ไก่ก็ได้ใส่ไข่ นี่ครับผมมาม่าบ้านของเป็น แพ็คเนี่ยผมซื้อมาในราคาแพ็ค6ห่อประมาณ350 เยนบ่นะครับผมหรือประมาณ60-70 บาทคิดเป็นเงินบ้านเราได้6ห่อครับผมแพ็ค6ห่อ70 บาท ห่อละประมาณ10 กว่าบาทถ้าคิดเป็นเงินบ้านเรา เดี๋ยวผมสิผัดมาม่าสู่พี่น้อง FC เพิ่มกันครับผมเมนูหลังเลิกงานอ้อไฟก็เป็นสิ ลืมมาแม่งดอกลืมมาท่าน ลืมกดหม้อเข้าครับผม สวยเลย แช่น้ำไปก่อนนะผม มาม่าแช่น้ำไปก่อน ไม่ต้องลวกครับลวกแล้วมันเปื่อยแล้วมันบ่แซ่บ เอาแช่น้ำเอานะครับผม แช่น้ำก่อน ปึ๊บแครอท ใส่แครอทพร้อม อ๋อใส่แล้วแนวขูดผม แนวขูดก็ว่าเห็นไปนะ โอ้ยเสียเส้นนำไอ้อันนี้ผมละเสียเส้นนำไอ้อันหม้อเข้า จะกินผัดปลาดุกแซ่บๆว่าสั่นวะ เดี๋ยวผม ก็แครอทก่อน แครอทญี่ปุ่นหวานๆเด้อเนี่ยเด้อ ที่บ้านเฮามันบ้านเฮาว่ามันหืนบ่ผมกินตะกี้กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นหืนๆเวลาเฮากัดนะครับผมอันนี้เนี่ยเสียบหวานดีอะ แล้ว คือเจ้าเฮากินบักฮุ่ง แซ่บเด้อผมว่า ก็ เดี๋ยวผมบรรยากาศบ้านๆ ไม่ต้องอีหยังมากมาย กะหล่ำหัวละ200 เยนครับผม40 บาท หัวนึงก็ประมาณกิโลกว่า ราคาของครับถ้าเปรียบเทียบที่กับบ่ต่างจากบ้านเราครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเงินญี่ปุ่นเราก็ว่าห้างที่สิแพงเด้ แต่ถ้ามาคิดเป็นเงินบ้านเราตอนนี้ราคาของนะ มันจะทรงถูกครับ บางคนจนที่เข้าใจว่าของอยู่ญี่ปุ่นมันถูกกว่าบ้านเราตัวนั้นมันก็บ่ได้ลื่นบ้านเราหลายเด้ก็สิว่าที่บางคนนะครับผม อีหลีครับผมแต่ว่ามันหัก เป็นเงินบ้านเขามันหักแพงอยู่ เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินมันถูกคักนะครับผมเอาเงินญี่ปุ่นแลกเป็นเงินบ้านเรานะมันได้น้อยคัก เอ้าไฟนี่ผมก็เปิดว่าติดเมื่อนี่นะ เดี๋ยวติดละ โอ้ย ตำบ่ได้ครับโอ้ ตำบ่ได้ครับเพราะว่ากาดึกเขาเจ้ายังไม่ได้ตื่นให้ดิ ต้องปั้นเอาครับผมคลิปเลียวๆบ้านๆ ง่ายๆครับผมห้องท้องก่อนเดี๋ยวแนวเฮ็ดไปกินโรงงานค่อยอันนั้นเอานะครับผม ค่อยเฮ็ดมาอีกรอบนึง โอ้ย มันต้องผัดใส่พริกแห้งตอนค่อยเสียบเผ็ดๆเลย จัด เรทเงินก็ถูกโอก็ไม่ค่อยมีเลย ได้โอฮอต30ชั่วโมงเมื่อผมมันจะนี่นะโอ้ย ผมก็ได้โอ20กว่านึง23 24ชั่วโมงนึงว่า นะครับผม มันเป็นสิได้อวยอายในบ้านนี่หรือเปล่า ปั๊บ เรียบร้อยง่ายๆครับผม เดี๋ยวซอยไก่ใส่ก็น่า ไก่ตัวนี้หั่น300 เยนครับผมลดราคาด้วยนะป้ายเหลียง วัยรุ่นป้ายเหลียงประมาณ60 บาทน้ำหนักอยู่ที่จะกำ น้ำหนัก464 กรัมประมาณ4ขีดกว่า ถือว่าถูกอยู่ ไม่ใส่หลายหรอกครับผม ใส่หน่อยนึง ไว้ได้เฮ็ดเอากินห่อไปกินโรงงานครับ <laughs> บางสันนี่บ่ได้ดิ บ่มีเรากินห่อไปกินโรงงานเด้ มันบ้าน คลิปสไตล์ง่ายๆ ก็ไหน เอาพริกสดก่อน เรียบร้อยครับผม ปิดเตาเลย มันทานเบิดซะหมดแล้วเตานี่ผมก็ได้ขออนุญาตดูดอากาศนะครับผมก็จะมีเสียงวือวือแน่เด้อ ชุบ น้ำมัน ป๊าบ เอาเครื่องปรุงออกมาไว้ก่อน ก็สิบ่ได้ก้มดูนะครับผม โอ้ย น้ำตาล น้ำตาลผงนัว โอ้ เรียบร้อย น้ำมันลงไปครับ เป็นผู้ชายส่งโจรแต่ไอ้มาปนจริงจัง ดื้อๆถ่ายนี่พร้อมนี่นะถ่ายคลิปไอ้ ถ่ายคลิปลง YouTube สั้นพร้อมครับผม อย่า ป๊อป หิวข้าวแม่เดี๋ยวขอเช็ดเอากินก่อนนะครับผมซัวเข้าที่สุกตั้ง50กว่านาที บ่ได้ครับผมท่าบ่ได้ เรียบร้อยขออนุญาตเพี้ยนบ้านนะครับผมส่งกินหน่อย หนังไก่ใส่ลงไป โอ้โหสีสัน ผมบอกเลย ผัดมาม่าซุปนี่แซ่บ แซ่บแล้วก็เลี่ยนร้อนเพี้ยนบ้านพร้อมครับ ถั่วงอก ไฟมันบ่ได้กันไฟมันบ่ได้ใจครับผมไฟเตาแก๊สญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่เรากินนะ เวลามันร้อนแล้วข้างนอกมันมักตัดดีเลย ซอสหอยลงไป บ่ได้เฮ็ดซอสสำเร็จไว้ก็ยังว่าซอสผัด ฝาเขียว รสดี โอ้ผงนัวเบิดว่ะ ผงนัวลงไป บดไม่ไง อ๋อบอกไงเอฟ เหียบด เรียบร้อยครับผมตามด้วยผักปิดท้ายอีกรอบนึง เรียบร้อยครับผมมาม่าลงไปเลย ในการเหรอดิ สุดยอดครับผม เฮ็ดจังไดก็แซ่บดอกติ คันมีผงชูรส <laughs> ใส่หอมใส่ครับ โอ้ยาเต็มพื้นอยู่บัดนี้ ปล่อยให้น้ำมันแห้งเองเลยครับผม ที่ละง่ายๆที่เรากินนะอีหลีเลย วันนี้เรากินง่ายๆเดี๋ยวผม กินปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วเดี๋ยว เมนูห่อไปกินโรงงานซี่เอาเป็นเมนูอย่างเดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันมาครับผมไปเซตให้เบิ่งมาอีก นี่ครับผมผัดมาม่า จัง แซ่บ บอกรสว่า แซ่บ <coughs> แซ่บ โอ้โห ตั้งแต่คนเจ้าของคนที่เรากินก็ยังไอจาว่าฟิตอยู่เพื่อนบ้านสิรอดเนาะเห็นบ่ครับผมคนญี่ปุ่นก็สิยาวแบบนี้ เราใส่พลังงานหลายเราต้องกินอหย่างหลายๆ อุ้ยหอม นะครับผมพี่น้อง FC ครับเพิ่ง โอ้โห ควันหุยๆเลย มีสภาพ ร้อยน้ำแห้งแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าได้การเลยน้ำแห้งแล้ว หอยห่อไปกินโรงงานก็ได้ดิเนี่ยมันแม่นน้อยๆดิหนู มันหลายเติบเลยนะครับผมพี่น้อง FC ครับพูดหน่อยอีกตั้ง45นาทีถ้าว่าไหวแล้วผมเบาหวานขึ้นนะครับ <laughs> ได้การครับผมปิดแก๊สเลย หอมลงไป ครับ โอ้โห คุณครับผมพี่น้อง FC ครับผัดมาม่าแซ่บๆหลังเลิกงานครับผม ควันหุยๆเลยอุ้ยจังครับ ไป กินข้าวนำกันหองทองสะก้อนครับผม อุ้ย จดจัดฟาดบึ้มครับผมเมนูเร่งด่วน ผัดมาม่าหลังเลิกงานโอ้โหพุ่นนะ ปับ มาครับผมพี่น้อง FC ครับ ห้องท้องก่อนห้องเดี๋ยวค่อยเรากินไปกินโรงงานค่อยเฮ็ด ผัดมาม่าหลังเลิกงานครับผม <coughs> จั่งใด๋สิกินเบิด อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ต้นหอมก่อนครับผม พองอกหวย ต้นหอมกินอีหยังสินะ แซ่บเด้อนะต้นหอม มันแทบมีบักนาวสดเนาะ บีบใส่น่ะก็สิคักว่ะ ความสุขของคนเลิกงาน หลังเลิกงาน คิดว่าสมัยเป็นเด็กน้อย เลิกเรียนมาก็หิวข้าวโลด อันนี้ก็บ่แปลก มันก็บ่ต่างกัน เลิกงานมาก็หิวข้าวคือกันนี่ก็ได้ ว่าสิผัดไก่แซ่บๆ ว่าซั่น หุงข้าวแต่บ่ได้กด เงือกเจ้าของครับ มาม่า ผมบ่ขาดเดี๋ยวผมต้องซื้อติดห้องไว้เด้อนะครับผม เนี่ย เวลาเราสึกหรอมาจั่งซี้ล่ะ โอ้ มันซอยได้หลายเลยเด้อ ผมบอกเลย บ่ว่าเรื่องหลังเลิกงาน บางมื้ออะ บางมื้อไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้ามันก็ตื่นขึ้นมาลืมกดหม้อข้าวก็มีนะครับผม ได้ไปซื้อข้าวปั้นซื้อหยังกินเอา บางมื้อกลับมากินข้าวอยู่ห้อง นี่ก็ชีวิตในต่างแดน ก็ว่าอยู่ไสก็คือกันเบิดนั่นแหละครับผม โรงอาหารเขาก็มี มากินข้าวเขาก็มีกัน แต่ว่าก็ซื้อกินเด้ บ่ฟรีเด้ บ่เคยกินจักเทื่อแต่มา บ่เป็นตาอุ่นท้องนะ สู้เฮาทอดไข่ไปกินซื่อๆ ยังอุ่นท้องกว่าเด้อ โอ้ เผ็ด แสบท้องยาวๆ ครับผม มันก็ยินมันก็สิเฮ็ดแนวกินไว้ ถ้าเฮาไปกินโรงงานมื้ออื่นเนี่ย มีไก่ฮะ สิผัดไก่ เราสิผัด เราสิอ่อมหมดล่ะ สิผัด สิอ่อม จะสิลาบหมดล่ะนะครับผม ผมจะถ่ายคลิปซะเบิ่ง ครับ ต้นหอม สุด ครับ ถ้ากินเองเป็นสุดอะ ถ้ากินเองนะมันแซ่บครับ งานก็บ่ค่อยมีโอ เรียกเงินก็ต่ำ หัวหน้ามาบอกผมอยู่ว่าเขาสิลดเวลาการทำงานลดค่าใช้จ่ายลดทุกอย่างแต่ว่าอยากได้งานหลายกว่าเก่า เฮ็ดได้จั่งใดเนาะ สู้ๆเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้ครับผม เอาใจช่วย ฟ้าวใช้หนี้ใช้สินให้เบิด นะครับ ประหยัดเอาซะก่อน ถึกหม้องได้เงินหลายก็ถือว่าโชคดีไป ถึกหม้องได้เงินเดือนน้อยก็โอ้ อดเอาครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเฮงใดได้เด้เนาะครับผม หนักก็ต้องได้สู้น้อยก็ต้องได้สู้เอา สู้อย่างเดียวครับผม อย่าถอย แต่ผมก็สิบ่รู้ว่าสิสู้ฮอดมื้อใดสู้ฮอดมื้อใดผมก็ได้ <laughs> อยู่โดนแล้ว อยู่7 ปี 8 ปีแล้วครับผม มันพอรวยแล้วล่ะ พอเงินดีครับ คันแม่นมันถึกหม้องถึกว่าถึกจังหวะมันก็โอ้7-8 ปีก็ อุ้งตุ้งแล้วล่ะนะครับผมเมียบ้านเมียซ่องเรา อันนี้ยังบ่ทันได้มีเงินค่าบ่ได้อยู่ มีแต่พอได้จับได้บาย พอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซื่อ คันมันก็จั่งช่วงมาใหม่ๆน่ะว้ายบ่ได้ว่าแล้วครับผม ช่วงมาใหม่ๆได้เงินดีคักเด้ เรตเงินก็ดี ของก็บ่แพงคือซุมื้อนี้ ของก็ถูกพร้อมสมัยแต่กี้ โอ้เดือนหนึ่งโอ้ย60 70 80 90เป็นร้อยก็มีโอ้เดือนหนึ่งนะครับผมสมัยแต่กี้นะ จนว่าได้ขอออกโอพู้นแหล้ว เมื่อยละ ซุมื้อนี้ขอเขาเฮ็ดเขายังบ่ให้เฮ็ดอยู่โอก็เลยหัวหน้านะ บ่อยากคิดสภาพ สู้ มาแล้วก็สู้ สู้อย่างเดียว ได้มาแล้ว บ่สู้ก็บ่ได้ เป็นหนี้เป็นสินนะครับผม เข้าใจอยู่เข้าใจสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ผู้ที่ไปยืมเงินดอกมาที่นะโอ้ลำบากครับ ซอที่ใส่หนี้เขาเจ้าเบิด ซอที่ตัดดอกตัดต้นนะโอ้ จังอยู่ ครับ เอาครับผมก็ที่ประมาณนี้แหละก็สำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดติดตามให้ผมนะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง คอมเมนต์มาเบิ่งดูผู้ใดเคยบ่หุงข้าวเราบ่ได้กดหม้อหุงข้าวเนี่ยหรือว่ามีแต่ผมผู้เดียวผมว่าบ่แม่นมีแต่ผมดอก มันต้องมีคือกันละนะครับผมคนเฮา <laughs> นะครับผมไปเจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอในอากีนี่เห็นเบิดอิ่มแล้วก็สิถ่ายคลิปให้น้องกินสู่พี่น้องเบิ่งอีกต่อคลิปหน้าผมเดี๋ยวสิเป็น เมนูอีหยังก็ติดตามไว้ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ